น้องเก่งน้องกวาดอีก
ไหนกวาดไปยังไงลูก กวาดไปให้หมดเลย ไหนซอกซอกด้วยเอาซอกซอกด้วย ซอกนี่นี่นี่ เลอะอีกแล้วเลอะอีกแล้ว ลงไปกวาดตรงนู้นด้วยนี่เนี่ยเนี่ยเอากิ้งไปแล้ว กวาดกวาดเออ กวาดเออ
เอออย่างนั้นแหละเก่งน้องเก่งจังน้องช่วยกวาดบ้านแล้ว
เออเอาเอากวาดให้หมดลูก ไปกวาดที่แม่จ๋าด้วย ไปกวาดที่แม่จ๋าด้วย ไปกวาดนู่นไปกวาดนู่น
กวาดตรงนี้ให้หน่อย กวาดตรงนี้ให้หน่อย เก่งจังน้องเก็บของให้ด้วย
เอาให้ป๊าป๊า
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กวาดเอาไปรวมกันสิลูก งานยุ่งเหลือเกินตอนเย็นๆเนี่ย ไม่มีหรอกได้พักผ่อนน่ะต้องกวาดขยะ
ต้องจัดที่ด้วยใครวางเก้าอี้ไม่เรียบร้อยเลย
จัดให้เรียบร้อยลูก
กวาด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 เร็ว น้องช่วยทำงานบ้านทุกวันเลยตอนนี้ เอาไม้กวาดไปไหนอะลูก ไม่ต้องกวาดข้างบนก็ได้ วดิน เป็นลิงเป็นข้างอยู่ หนู